เมื่อวัยรุ่นชาวอังกฤษครับต้องการกระชากเข็มขัดจากนักชกไทยครับ งานนี้นี่ต้องบอกว่าสนุกอย่างแน่นอนครับ เป็นการเจอกันระหว่างคนนี้ครับครองศักดิ์ ศักดิ์เกษมหรือครองศักดิ์ ณ ธีระวงศ์นะครับ เจอกับนี่โอ้โหเสียเหลี่ยมลงไปนั่งเครงก่อนเลยครับครองศักดิ์ของเราครับ เจอกับนักชกจากประเทศอังกฤษครับก็คือทางด้านของนี่ครับเลียมวอลส์นะครับทั้งคู่เจอกันในประเทศฝรั่งเศสครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับในการป้องกันแชมป์นะครับ World Kickboxing Association นะครับรุ่น Super Welterweight นะครับซึ่งทางด้านของครองศักดิ์นี่ตอนนั้นนี่ครองแชมป์ Kickboxing เข็มขัดแชมป์นี้อยู่นะครับและนี่ครับทางด้านของนักชกชาวอังกฤษผู้นี้ครับต้องการจะมาชิงแชมป์นะครับผมโอ้โหซ้ายไปก่อนครับออกซ้ายครับแม่นี่ผมเพิ่งเห็นนะครับว่าทางด้านของนักชกชาวอังกฤษนี่เขาอนุญาตให้ใส่สนับแข้งด้วยนะครับโอ้โหนี่ต่อให้มากไปหรือเปล่าครับทางด้านของศักดิ์หวดแข้งซ้ายไปครับหวดซ้ายไปก่อนแหมไม่ถึงดีครับออกหมัดยับขวาครับมาว่ากันไปที่กลางเวทีครับจังหวะนี้หมัดขวาตรงมาครับทางด้านของเลียมครับอืมออกแข้งซ้ายครับทางด้านของครองศักดิ์ครับเหมือนทางเราต่อให้ครับให้เขาใส่สนับแข้งนะครับโอ้ยหมัดซ้ายตรงครับโอ้โหลงไปนอนตะแคงแลพื้นครับอืมลุกขึ้นมานั่งเครงครับยังไงครับไหวไหมครับทางด้านของเลียมครับโอ้โหกรรมการนับครับโอ้กรรมการเห็นว่าไม่ไหวครับยุติการชกไปเลยครับแหมมันง่ายเหลือเกินครับโอ้โหจบอย่างง่ายดายครับจังหวะนี้ครับแหมเรามาดูอีกครั้งครับขออนุญาตย้อนภาพดูอีกครั้งนะครับจังหวะนี้ครับว่ามันไปโดนเอาดอกไหนครับมาดูครับจังหวะนี้ครับหวดแข้งซ้ายไปก่อนครับแล้วดูครับหมัดซ้ายตรงครับโอ้โหลงไปครับแลหวันเลยทีเดียวครับนอนแคงแลหวันครับจังหวะนี้อือหือนี่ครับโดนหน้ายังละอ่อนอยู่เลยครับโอ้แล้วจะมาชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งจากเราแล้วดูครับแหมใส่สนับแข้งอย่างดีครับโอ้โหไม่ทราบว่าเป็นกติกาพิเศษหรืออย่างไรครับณขณะนั้นครับเรียบร้อยครับก็เป็นทางด้านของครองศักดิ์ครับที่สามารถที่จะป้องกันแชมป์นะครับ ดับเบิลยู เค เอ World Kickboxing Association เอาไว้ได้ครับเอาละครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับช่อง Coach Cheir TV ครับ